สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวปวีณ์นุช ฟังเพลิน ศูนย์การเรียนรู้จังหวัดลำปางค่ะ รหัสนักศึกษา หกเจ็ดห้าหนึ่งสามศูนย์สองหกแปดหนึ่ง ค่ะ วันนี้หนูจะมาสอนการเปลี่ยนฟอนต์และขนาดตัวหนังสือบน Google Slides นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ การเปลี่ยนฟอนต์และขนาดตัวหนังสือนะคะ ให้เราแตะตรงที่ตัวหนังสือนะคะ แล้วเราก็จะเห็นตรง A ข้างบนนะคะ แล้วก็กดตรงนี้เลยค่ะ แบบอักษรนะคะ ให้เราเลือกฟอนต์ตามใจชอบเลยค่ะ เอาแบบที่เราคิดว่าสวยงามนะคะ สมมติว่าเราได้แล้วนะคะ เราก็จะไปขนาดตัวอักษรนะคะ เราก็จะเอาแบบ เอาขึ้น เอาตัวใหญ่ เอาตัวเล็กนะคะ เลือกได้ตามใจชอบนะคะ เราก็กดลูกศรขึ้นกับลูกศรลงนะคะ ลูกศรลงก็ตัวหนังสือเล็กลงนะคะ ลูกศรขึ้นก็ใหญ่ขึ้นนะคะ สรุปข้อดีหรือประโยชน์ที่ได้จากการใช้ฟิวเจอร์ หนึ่ง ช่วยให้เอกสารดูสวยงามและน่าสนใจมากขึ้น สอง สื่ออารมณ์และบุคลิกของงานได้ดีขึ้น สาม ทำให้อ่านง่ายและเข้าใจเนื้อหาได้เร็วขึ้น สี่ ช่วยเน้นข้อมูลสำคัญ ห้า ช่วยให้การจัดรูปแบบเอกสารให้เป็นระเบียบและสวยงามมากขึ้นค่ะ ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย